สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ อ หกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในเรื่องของที่ดินสาธารณะนะครับการที่นำเอาที่ดินสาธารณประโยชน์มาใช้ประโยชน์ส่วนตนนะครับมาใช้เฉพาะตนเองเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่นะครับ มีข้อกฎหมายใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่สาธารณประโยชน์และเขามีลักษณะการใช้อย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับที่ดินสาธารณประโยชน์นั้นนะครับ ไม่อาจนำไปใช้เป็นประโยชน์เฉพาะตนเองได้นะครับคุณผู้ชม ที่ดิน อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน เช่นอะไรบ้างก็เช่นชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบ ประชาชนไม่อาจเข้าไปยึดถือครอบครองก่อสร้างหรือทำให้เสื่อมสภาพ ที่สาธารณประโยชน์ ทำลายหรือทำให้เสื่อมสภาพที่ดินนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราฝ่าฝืนนะครับก็มีความผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตราหนึ่งร้อยแปดทวิวรรคสองต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชายตลิ่ง ทางน้ำ นะครับชายตลิ่งทางน้ำทางหลวงทะเลสาบ ไม่สามารถเข้าไปยึดถือหรือครอบครองได้นะครับ ทีนี้นะครับมี กรณีศึกษานะครับเป็นอุทาหรณ์จากคดีปกครองนะครับ ท้องถิ่นท้องที่มีอำนาจรื้อถอนแพนะครับแพที่ลุกล้ำที่สาธารณประโยชน์หรือไม่นะครับ ในข้อเท็จจริงเนี่ย ผู้ฟ้องคดี ได้ปลูกสร้างแพร้านอาหารบริเวณชายตลิ่งริมบึงแห่งหนึ่ง ต่อมานายอำเภอได้ออกประกาศห้ามมิให้บุคคลใดเข้าไปยึดถือครอบครองก่อสร้างหรือทำให้เสื่อมสภาพที่สาธารณประโยชน์และมีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างพร้อมกับขนย้ายออกจากบริเวณดังกล่าวภายใน สี่สิบห้า วัน ผู้ฟ้องคดีได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งแต่ยังไม่ได้รับการแจ้งผลนะครับต่อมานายอำเภอพร้อมเจ้าหน้าที่ในสังกัด รวมทั้งนายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไปรื้อถอนแพร้านอาหารนะครับหลังจากนั้นผู้ฟ้องคดีก็ได้นำแคร่มาวางบริเวณชายตลิ่ง นายอำเภอจึงมอบอำนาจให้นายกอบต.ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีกับผู้ฟ้องคดีจากนั้นได้นำข้าราชการกำลังอาสาสมัครทำลายและขนย้ายแคร่ของผู้ฟ้องคดีนะครับ ผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องนายอำเภอนายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านและนายอำเภอขอให้ศาลมีคำพิพากษาห้ามการกระทำใดๆโดยอาศัยประกาศและคำสั่งของนายอำเภอดังกล่าวนะครับ ศาล ปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วนะครับ ว่า เมื่อผู้ฟ้องคดีได้ปลูกสร้างแพร้านอาหารบริเวณหาด อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทพลเมืองใช้ร่วมกันโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งนายอำเภอและนายกอบต.เป็นผู้มีหน้าที่ดูแลรักษา คุ้มครองป้องกันที่ดินดังกล่าวร่วมกันภายในเขตอำเภอ ไม่ให้บุคคลใดยึดถือครอบครองที่ดินสาธารณประโยชน์แต่ จะกระทำได้เพียงใดนั้นจะต้องมีกฎหมายกำหนดให้อำนาจหน้าที่เอาไว้โดยชัดเจน เมื่อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกำหนดให้นายอำเภอและนายกมีอำนาจหน้าที่เพียงร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับผู้ที่เข้าไปยึดถือครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นความผิดตามมาตรา เก้า ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปด ทวิ แห่งประมวลกฎหมายที่ดินเท่านั้นมิได้กำหนดให้มีหน้าที่ออกคำสั่งหรือใช้มาตรการบังคับทางปกครองแก่กรณีนี้แต่อย่างใดนะครับ หนังสือของนายอำเภอที่ให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนแพร้านอาหารจึงไม่ถือเป็นคำสั่งทางปกครอง แต่เป็นเพียงหนังสือแจ้งเตือนให้ผู้ที่บุกรุกทราบว่าได้กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายที่ดิน พร้อมกับให้รื้อถอนหากไม่รื้อถอนจะดำเนินคดีตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ การที่เจ้าหน้าที่เข้าไปรื้อถอนแพอาหารจึงเป็นการกระทำที่ไม่อาจจะ ที่ไม่มีอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นศาลวินิจฉัยว่าไม่มีอำนาจเข้าไปรื้อถอนนะครับ อันเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ศาลพิพากษาห้ามมิให้เข้าดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของผู้ฟ้องคดีอีกนั่นเองนะครับ